ทหารบกสระบุรี เทศบาลเมืองสระบุรี และสำนักงานขนส่ง
พชพศ
หนึ่งศูนย์สองสามครับ
เห็นรถด้วยนะครับ โอ้ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงาน พี อาร์ มาแล้ว
ที่ท่านใช้บริการ หากไม่ได้รับความสะดวกและปลอดภัย
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับมันเสีย
โอเคขอบคุณมากแค่นี้แหละ
การเดินทางให้ท่านมีแต่ความสุขเดินทางปลอดภัยนะฮะ
เกิดกรณีคว่ำด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับให้ผู้โดยสารนำ นำนะครับหัวหัวเพชรนะครับที่ตัดกระจกนะครับแปะ แปะไว้แล้วก็กรีดกดน้ำหนักมือแล้วก็กรีดเป็นรูปวงกลมนะครับหรือสี่
มีความสุขตลอดเดินทางนะครับแล้วก็โชคดีตลอดปีใหม่ทุกท่านทุกคนเทิน อ่ะขอขอ
การให้ข้อมูล เรากำลังทำขึ้นมาอยู่ จะให้ติดรถทุกคันเลย
ครับนะฮะอ่านดูนะครับจะมีประโยชน์นะฮะเดินทางจะได้มีความสุขนะเดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยนะครับที่คำแนะนำ นะครับอันนี้แผ่นพับแนะนำการเดินทางปลอดภัยเนาะ
ปรารถนาดีจาก กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดทหารบกสระบุรี
จะยามาสระบุรีเปล่าบอกบอกเย็นอ่ะ